กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับ คลิปนี้วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2566 ของสี่ราศีครับ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล และก็ราศีพิจิกครับ ราศีแรกเรามาดูตีราศีสิงห์ก่อนนะครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนานะครับที่นี่ ดาววาสนายังคงดีนะครับดาวคง ช่วงวันที่1วันที่12ถึง14เนี่ยสถิตอยู่ตีเรือนการงานนะวาสนาโดยรวมช่วงนี้ดีครับเป็นองค์เกณฑ์ตัวกับมีโอกาสก้าวหน้างาน มีงานนะมีการทำอยู่เสมอนะใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ รายได้ดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีดาวพระเกตุสถิตกุมหลักตัวก็หมายถึงว่ามีเรื่องของดวงโชคลาภนะครับเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยหรือรวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายมีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาว ง่ายของกำดาววาสนาจะย้ายวันที่15 มิถุนายนแล้วนะครับไปสถิตอยู่ที่เรือนลาภผลเรือลาภะแห่งคำก็ชัดเจนว่าเรื่องของดวงโชคลาภลาภร้อยหรือว่าความสุขความสำเร็จจะหนักขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพ่อของตำแหน่งราชาโชคตัวมันห้องว่ามีโชคแบบพระราชาหมายถึงว่าเนี่ยอย่างก็จะมีแต่คนยิบยื่นคนช่วยเหลือเฮือนะครับใครวางงานช่วงนี้มีโอกาสได้รับงานเฮือให้ช้ำด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสเรื่องของงานใหม่ๆตัว แล้วก็ดูตีดาวพระจันทร์นำครับเรื่องของดาวจุลวินาศนะช่วงที่ต้องระมัดระวังก็คือช่วงตี 11 12 นะครับช่วงนี้ อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของมันต้องได้อย่างเสียอย่างบางครั้งต้องถ้าเป็นการเดินทางก็ระมัดระวังน้อยนะเรื่องของน้ำเรื่องของพื้นถลายเนาะแล้วก็การเดินทางช่วงหน้าฝนรวมถึงรถลาตัวดูแลให้ดีครับบางครั้งมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมนะครับหรือว่าบ้าน แล้วก็ทั้งนี้ครับในช่วง วันที่13 10 ถึง 15นะครับช่วงนี้ดาวจุลวินาศเข้มแข็งก็จริงนะแต่มาอยู่เดือนสุภาก็หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องบางอย่างต้องไปแก้ไขปัญหาหรือให้ความช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้ครับก็พยายาม คุยกันให้ดีถ้าเป็นการทำงานกับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับจะให้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะครับ ต่อที่ดวงการงานของครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับเจ้าเรื่องการงานครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็เข้มแข็งนะครับเป็นอยู่ที่ เรือนวินาศก็จริงแต่เป็นราชาโชคคือหมายถึงว่าการงานโดยรวมมันอาจจะมีบททดสอบมีแก้อยู่พ่องครับมีอุปสรรคทดสอบงานใครที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทอาจจะมีงานแก้ไขปัญหานะครับเป็นงานกลุ่มของพวกแต่การเงินตัวเลขดูแลให้ดีครับมีบางทีจะผิดพลาดได้เนาะแต่การงานเป็นราชโชคหมายถึงว่ามีคนช่วยเหลือทางด้านการงานนั่นแหละครับทำงานพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้ก็จะผ่านไปได้นะครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้า ก็จะหมายถึงว่า บางครั้งการค้าขายยังคงต่อเนื่องครับยังคงดียังต่อเนื่องลูกค้าก็อุดหนุนช่วยเหลือซื้อสินค้ายังดีนะครับเพียงแต่มันมีต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายในที่มันหนักขึ้นในการประกอบกิจการร้านค้าของคุณบางครั้งค่าใช้จ่ายในตีทำงานในร้านค้ามันหนักขึ้นหรือว่าการดูแลลูกน้องอาจจะหนักขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้การงานโดยรวมก็ยังถือว่าดีนะครับถ้าทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้ายังคงอุดหนุนช่วยเหลืออยู่นะครับ เรื่องของบริษัทองค์กรก็ดูที่ผู้หลักผู้ใหญ่แหมกำนะครับ ดาวเจ้าเรือนศุภะ ช่วงนี้ก็ดาวพระอังคารนะครับ อ่อนกำลังแต่เป็นวินาศ อยู่ตี้เรือนวินาศแต่เป็นนิจ ก็หมายถึงว่า ช่วงนี้คุณถ้าเป็นงานยากๆ คุณมักได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากหัวหน้าเจ้านายครับ หรือว่างานยากๆ คุณเยียะได้ครับ คุณจะมีโจค ด้านการแข่งขัน งานอะหยังก็จ้าง ตี้มีการแข่งขัน คุณก็จะเยียะได้แล้วมีโอกาสโดดเด่น มีความสำเร็จเป็นของคุณนะครับ ทำมาค้าขายก็ทุ่มเทให้เต็มที่ครับ ช่วงนี้ดวงก็ยังเปิดอยู่นะครับ เรื่องของการทำมาค้าขายของคุณโดดเด่นนะครับ ดวงการเงินครับ จาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวพระพุธครับ เจ้าเรือนการเงินช่วงนี้อยู่ที่เรือนการงานก็ชัดเจนว่าสัมพันธ์กันโดยตรง หมายถึงว่าเนี่ย ถ้าทำมาค้าขายก็ทุ่มเทให้เต็มที่ เนี่ยการเนี่ยงาน เปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่ แล้วลูกค้ามาอุดหนุนซื้อสินค้าบริการได้สตางค์นักอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าสัมพันธ์กับการงานนะครับ ส่วนใครที่ทำงานบริษัทองค์กรก็หมายถึงว่ารายได้ยังคงต่อเนื่องยังคงดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนรายจ่ายก็ถือว่ามีพ่องนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ย เรื่องของกระแสเงินสดอยู่ตี้เรือนวินาศก็หมายถึงว่ามันมีรายจ่ายตี้มันแฝงมากับรายได้นัก รายได้ตี้มันนักขึ้นนะ มันยังมีรายจ่ายนักขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายการสังคม ภาษีสังคม หรือว่าการกินการใจ๊ตี้นักขึ้น แต่โดยรวมถ้าคุณวางแผนให้ดี คุณก็จะมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บนะครับ ดวงความฮักครับ จาวลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระราหูครับ เจ้าเรือนปัตตนิ คู่ครองคนฮักนะครับ ตี้นี่ก็ยังเข้มแข็งครับ เป็นเทวีโชคอยู่ตี้เรือนศุภะ หมายถึงว่าความฮักโดยรวมถือดีนะครับ ใครที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย สนับสนุนกันดี เป็นความฮักแบบคนใหญ่ เป็นความฮักตี้สร้างเนื้อสร้างตั๋วด้วยกันนะครับ ส่วนคนตี้ยังโสดเนี่ย จาวลัคนาราศีสิงห์ดูดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ ช่วงนี้พระศุกร์อยู่ตี้เรือนวินาศก็หมายถึงว่าบางครั้งอาจจะมีคนเข้ามาแนะนำมาฮู้จักกันนั่นแหละครับ คนมีคนถูกอกถูกใจ คนตี้ยังโสดเนี่ย มีคนแนะนำ มีป้อสื่อแม่จัก แต่จะใดก็อู้คุยกันได้ครับ อู้ดูใจกันยาวๆ หำน้อย เพราะว่าดาวจะใดก็อยู่ตี้เรือนวินาศ หมายถึงเรื่องของความฮักแหละ แต่ความเป็นคู่ครองอะดีนะครับ จะใดก็ดูใจกันยาวๆ ครับ ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ตวยนะครับ ดวงโชคลาภครับ จาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระพุธนะครับ เจ้าเรือนลาภะ ลาภผลนะครับ ช่วงนี้ยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนการงานครับ ฉะนั้นในตี้นี่เลขนำโชคของจาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือเลขเกี่ยวกับการงานของคุณครับ เลขประจำตัวในตี้ทำงานของคุณ เลขตำแหน่งของคุณ หรือเลข 6 ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับ ของจาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าการงานอาจจะมีแก้ มีบททดสอบอยู่พ่อง แต่คุณทำงานแล้วก็ทุ่มเทผ่านไปได้นะครับ มีความก้าวหน้าครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีต่อเนื่องครับ แต่อาจจะมีรายจ่ายแฝงมาพ่อง ก็ดูแลให้ดีครับ ความฮักโดยรวมถือว่าดีจะนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ใต้นี้ครับ ขอเจิญจวนจาวลัคนาราศีสิงห์ครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ สิงห์งานดี มีสตางค์เหลือๆ มีเงินเหลือๆ นั่นแหละครับ ให้คุณมีการงานตี้ดี มีความก้าวหน้า สตางค์เหลือๆ เป็นของคุณตลอดปีตลอดไปครับ ราศีกันย์ครับ การพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2566 ของจาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดูติดาวาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโจกลาภครับติดนี่ดาววาสนาดาวพระพุธนะครับดาวโชคตนุหรือดาววาสนาช่วงนี้ สถิตอยู่ที่เรือนสุภาพนะครับวาสนาโดยรวมถือว่าดีนะครับมีโอกาส เรื่องของ การพัฒนาตัวเก่าครับการใช้ชีวิตโดยรวมถือว่าสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีถ้ามองเรื่องของการตั้งบ้านก็ถือว่ามีโอกาสเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่นะครับความสัมพันธ์ดีครับและทำงานบริษัทองค์กรก็หมายถึงว่าได้ รับความช่วยเหลือหรือว่าสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหัวหน้าเจ้านายนะครับงานก็ดำเนินสะดวกครับทำมาค้าขายก็มีลูกค้ารายใหญ่สนับสนุนหรือว่าลูกค้าประจำนะสนับสนุนคนดีอยู่แล้วนะครับวาสนาโดยรวมถือว่ามีการพัฒนามีความก้าวหน้านะครับแล้วก็ดาวพระเกตุครับดาวแห่งโจกความสำเร็จหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาเนี่ยดาวแห่งความโจกดีนะมาอยู่ที่เรือนวินาศหมายถึงเรื่องของ อะไรอย่างกระจ่างที่มันจะบดีเสียหายมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปมีดาวคุ้มภัยให้กับคุณนะช่วงนี้เนี่ยอย่างไรเนี่ยได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวความล้มเหลวเพราะว่าดาวคุ้มภัยให้ละ ขอให้คุณเนี่ยอย่างเนี้ยแต่เนี่ยจริงจังผ่านได้หมดนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดียังเป็นราชาโชคตัวอยู่ที่นั่นแหละก็เป็นดาวคุ้มภัยแห่งดวงนะครับเรื่องของการเดินทางเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็จะมีเกณฑ์ดีขึ้นนะครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆพบแพทย์พบหมอช่วงนี้นะครับไปเลยนะครับมีโอกาสหายได้เร็วถูกกับโรคถูกกับดวงวิชาโหราศาสตร์ตัวนะครับเจ้าลัคนาราศีกันย์เจ้าเรือนการงานครับเรื่องการงานดาวพุธนะครับช่วงนี้ ก็เป็นดาววาสนาเช่นเดียวกันครับก็มีโอกาสพัฒนาครับงานบางครั้ง งานเดิมมันคงอยู่แล้วมีความก้าวหน้าแน่นอนนะครับงานมันมีการพัฒนามีหรือว่าได้โอกาสเรื่องของ การเรียนรู้ใหม่ๆการศึกษางานใหม่ๆคุณมีความก้าวหน้าครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีครับใครทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็หมายถึงมีโอกาสเรื่องของการค้าขายที่มันหนักขึ้นหรือว่าค้าขายออนไลน์ด้วยนะครับนำเข้าส่งออกธุรกิจของคุณไปได้ต่อเนื่องครับมีโอกาส สนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำนั่นแหละครับ การติดต่อสื่อสารนะครับเจ้าเรือนสาชาครับการสังคมช่วงนี้อ่อนกำลังมาน้อยนะแต่อยู่ที่เรือนลาภะก็ถือว่า อาจจะมีลาภผลนะเป็นสตังค์หรือว่าเป็น ของกินของสินน้ำใจอย่างก็อย่างบางทีมันมีความขัดแย้งหรือว่าเก็บไว้บ่อยู่ครับช่วงนี้ถ้าได้เป็นสตังค์ก็แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญนะครับถ้าได้สตังค์พิเศษมา หรือว่าถ้าเป็นของกินของใจก็แบ่งกันกับเปิดโรงงานจะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับคุณก็จะ มีลาภผลแล้วก็เสริมสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วยนะครับและถ้าเป็นสตังค์กับบริจาคทำบุญนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดูที่ดาวพระศุกร์ครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหรือว่าลูกค้ารายใหญ่นะครับอยู่ที่ลาภะเป็นราชาโชคด้วยสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์นี่ต้องบอกว่า ดวงดีขนาดนะครับเรื่องของการทำงานเนี่ยมีโอกาสพัฒนาตลอดมีโอกาสก้าวหน้าแน่นอนนะครับมีลาภผลสตัวยนะครับเป็นสตังค์ของเป็น ถ้าเป็นการทำงานหมายถึงว่าเรื่องของตำแหน่งตัวนะครับการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งตัวนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ครับจุลลาภผลของคุณก็ย้ายราศีนะติดนี่ซีเตียครับช่วงที่สำคัญก็คือช่วงวันที่11 12ก็ยังเข้มแข็งนะครับ13 14ก็เข้มแข็งช่วงนี้มีลาภผลเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นการเจรจาการงานเสนอขายสินค้าและบริการช่วงนี้เนี่ยได้เลยนะครับ คุณมีเขาเรียกว่ามี กำอู้กำจ๋าเปิ้นฮ้องวาจาเรียกทรัพย์น่ะดีแน่นอนครับใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้านี่ดีแน่นอนนะครับ แต่ช่วงที่ต้องดูหน่อยนะต้องระมัดระวังหน่อยคือช่วงวันที่ 13 ถึง 15 ช่วงนี้ การเจรจางานอย่างคุณเนี่ยได้ครับถ้าทำงานเจรจางานทั่วไปกับพยายามเตรียมการให้ดีบางครั้งอาจจะมาเข้าใจกันนะครับ หรือบางครั้งมันต้องไปเป็นลาภที่มาจากการแก้ไขปัญหากับคนเนาะถ้าเป็นการทำงานบริษัทองค์กรก็ถือว่า อาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานแก้ไขงานนะครับเปิดโรงงานครับแต่ก็ถือว่าเป็นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้คุณก็จะมีความก้าวหน้านะครับดวงการเงินนะครับจาวลัคนาราศีกันย์ เจ้าเรื่องการเงินดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้ยังดีแน่นอนครับมีสตังค์นักขนาดเพราะว่าเป็นดวงราชาโชคและอยู่ที่เรือนลาภผลถ้าเกิดแปลตรงๆก็คือมีลาภผลเป็นสตังค์นะครับมาหาคุณมีคนยิบยื่น ถ้ามองเรื่องของการทำงานหมายถึงว่าได้งานมาเป็นลาภผลหรือว่าได้งานเหมางานพิเศษ งานบอมอย่างนี้ได้สตังค์นะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเปิดร้านค้านะช่วงนี้รายได้ดีขนาดครับสตังค์วิ่งเข้าหาคุณนะครับขอให้เปิดกิจการร้านค้าเราเถอะครับ ส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำก็หมายถึงว่ารายได้ยังคงดียังคงต่อเนื่องนะครับรวมถึงเรื่องของเกณฑ์เรื่องของรายได้พิเศษด้วยนะครับรายจ่ายส่วนหนึ่งก็ถือว่ามีเป็นปกติ แต่ถือว่า ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้ครับมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บนะครับวางแผนให้ดีนะครับ ดวงความฮักครับจากลัคนาราศีกันย์นะครับ ความฮักถือว่าดีแน่นอนครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยของราชาโชคอยู่ก็หมายถึงว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้สนับสนุนกันดีครับเป็นความฮักแบบ ผู้รักผู้ใหญ่อะแบบคนใหญ่ละอู้คุยกันรู้เรื่องนะแต่เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมีเวลาบ่ใครตรงกันหรือว่า มีเวลาให้กันน้อยลงจากหน้าที่การงานก็ได้หรือการเดินทางอย่างกระจังมันซ้ำยังให้ใส่ใจกันมากขึ้นครับ เห็นอกเห็นใจแล้วก็ ช่วยสนับสนุนกันเรื่องของการงานและการเงินนะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันแต่ถือว่าดีนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ดาวพระศุกร์กับอยู่ที่ลาภะคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับจากลัคนาราศีกันเนี่ย จะมีคนอุ้มมาสนอกสนใจมาจากคนแนะนำหรือว่า เพราะว่าเป็นราชโชคหมายถึงมีคนสนับสนุนหรือมีคนแนะนำเนี่ยอู้คุยกันได้ครับมีโอกาส อู้คุยกันยาวๆหน่อยเพราะว่าด้วยความเป็นดาวจุลปัตตนีกูครองยังเป็นมรณะหมายถึงว่ามันเวลาหรือว่าวันหน้าอาจจะมีเรื่องของระยะทางหรือเวลาบอกใครตรงกันจะได้ก็อู้คุยกันยาวๆไว้ก่อนนะครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีกัน ดูที่ดาวพระจันทร์นะครับ ดาวจุลพุทธดาวจุลลาภะนะครับเรื่องของลาภผลลาภร้อยที่ได้รับจากคนอื่นนะครับช่วงวันที่16 มิถุนายน ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนสุภะนะเป็นตำแหน่งอุดเรามาหาอุดตัวเองครับนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันเนี่ยเลขนำโชคในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับป่อนะครับเลขวันเกิดปีเกิดของป่อหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะครับ หรือเลข6ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับของเจ้าลัคนาราศีกันต้องบอกว่าการงานโดยรวมดีแน่นอนครับมีโอกาสก้าวหน้าสูงครับการเงินดีครับมีรายได้พิเศษโชคลาภนะครับลาภผลครับความฮักโดยรวมถือว่าเอาใจใส่กันดีนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกันพิมพ์คอมเมนต์ครับกัน งานเด่นเงินดีมีโชคลาภ และขอให้คุณมีการงานที่ก้าวหน้ามีการเงินที่ดีโชคลาภเป็นของคุณครับ ราศีตุลนะครับ การพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2566 ของลัคนาราศีตุลนะครับดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ในที่นี้ ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาววาสนานะครับช่วงนี้ก็อยู่ที่เรื่องการงานและก็ราชาโชคช่วงนี้วาสนารวมยังคงดีครับเกี่ยวข้องกับ งานครับมีงานเยอะมีช่องทางอาชีพให้เลือกอยู่แล้วครับ งานเดิมก็ยังมั่นคงดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้ามองเรื่องของวาสนาก็หมายถึงว่า โดยรวมเนี่ยมีคนช่วยเหลือครับการใช้ชีวิตโดยรวมการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่า ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวจุลมรณะตัวก็หมายถึงว่า เรื่องของงานที่ยากๆคุณจะยากได้นะครับ มีโอกาส เนี่ยแล้วมีคนช่วยเหลือก็ผ่านได้นะครับ แล้วก็ถ้ามองเรื่องของมรดกหรือว่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ก็ยากได้เลยนะครับ กลุ่มงานอาชีพกลุ่มนักขายนะครับสินค้าหรือทรัพย์สินใหญ่ๆนะครับ รวมถึงเรื่องของบ้านหรือว่าที่ดินด้วยนะครับช่วงนี้ภาษาโดยรวมได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็ต่อติดดวงการงานเลยครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เรื่องของ การงานดูที่ดาวพระจันทร์นะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มีการย้ายราศีนะครับ แล้วก็ดูติดตัวแทนของการงานทำกรรมนะครับ เรื่องของ งานประจำหรือว่างานเดิมเนี่ยของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ในที่นี้มีช่วงวันที่11 12ครับอาจจะมีอุปสรรคอยู่พ่องนะเรื่องของการงานมีกู่แข่งพ่องหรือว่างานมีเกณฑ์ต้องแก้ไขปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณพยายามทำงานเป็นกลุ่มไปที่ไว้ก็มีโอกาสผ่านได้นะมีเปิดโรงงานที่เป็นมิตรแต้ช่วยอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครทำมาค้าขายนะครับ ช่วงวันที่11 12 อาจจะมีระมัดระวังเรื่องของ การสื่อสารนะครับกับลูกค้าแล้วก็ถ้าเป็นการเสนอสินค้าบริการให้กับลูกค้าครับพยายามเตรียมตัวให้ดีครับ หรือว่าถ้าทำมาค้าขายโดยรวมก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่พ่องนะแต่ มุ่งมั่นตั้งใจในการงานนะครับ มันแบบ มันมีอย่างจะยุดเท่าได้หรอกเรื่องของการทำงานนะครับทำงานให้เต็มที่นะครับ 13 ถึง 15 นะครับเจ้าเรื่องการงานอยู่ที่เรือนปัตตานีนะครับเข้มแข็งครับเป็นมหาจักรอุจจาวิราชช่วงนี้ การทำงานโดยรวมเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือนะจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีครับใครทำงานบริษัทองค์กรกับข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นต่างเพศกับเฮาครับหรือว่าเปิดโรงงานนะครับที่เป็นต่างเพศจะช่วยเหลืองานดีนะครับท่านใดที่ทำมาค้าขายนะครับก็เสนอให้ครับลูกค้าที่ต่างเพศครับจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนซื้อของของคุณนะครับ16 ถึง 17 นะครับจะเรื่องการงานช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องนะแต่ งานเป็นงานยากหรือว่างานที่คุณอาจจะต้อง บ่เคยยากหรือว่ายากแล้วมันมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องแต่คุณถ้าตั้งใจนะจะผ่านไปได้แล้วผลงานจะโดดเด่นนะครับ เป็นที่ประจักษ์นะครับความดีความชอบก็มีนะครับ ทำมาค้าขายโดยรวมช่วงนี้อาจจะอิดน้อยแต่ได้การตอบแทนที่ดีครับ 18 ถึง 19 นะครับการงานช่วงนี้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นดวง เข้มแข็งนะครับเรื่องของงานช่วงนี้ก็สามารถเสนอเป็นวันที่ดีนะครับในการเสนองานให้กับหัวหน้าเจ้านายและก็ผ่านได้ง่ายครับขายของก็มีโอกาสขายได้โดยเฉพาะกับลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำครับมีโอกาสซื้อของคุณนะครับ แล้วก็การติดต่อสื่อสารการสังคมครับช่วงนี้ดาวพฤหัสบดียังเข้มแข็งครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับเจรจาอู้ม่วนอู้คล่องครับโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามกับสนับสนุนคนดีครับเรื่องของการทำงานนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภาครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้อาจจะ กำลังปกติเนี่ยแต่อยู่ที่เรือนมรณะนะครับถ้าเป็นการทำงานเข้ากับหัวหน้าเจ้านายที่เป็นเพศประจายก็พยายามเตรียมตัวเตรียมการให้ดีครับมีโอกาสที่จะมาเข้าใจกันพ้องแต่ทั้งนี้ก็พยายาม เตรียมแผนให้ดีนะครับแต่ถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนไปถ้าเลื่อนไม่ได้ก็เตรียมตัวให้ดีครับ แล้วก็ถ้าทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ เหมือนมีปัญหาครับลูกค้ายังสนับสนุนกันดีนะครับแล้วก็ต่อวันที่15 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์จะย้ายแล้วครับดาวเจริญลาภะเรื่องของลาภผลตอบแทนจากการทำงานครับจะมาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคกำแล้วก็อยู่ที่เรือนสุภาพกำนะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสเรื่องของโชคลาภแล้วก็ลาภร้อยลาภผลหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานเนี่ยหนักกว่าพิเศษหนักกว่าธรรมดานะครับช่วงก่อนๆถ้าทำมาค้าขายก็มีโอกาสเรื่องของดีลงานใหญ่ๆครับ ลูกค้ารายใหญ่นะครับหรือว่าการค้าขายออนไลน์ช่วงนี้หลังจากนี้ไปจะโดดเด่นเฮงปังจะนักครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้อ่อนกำลังครับอยู่ที่เรื่องการงานก็หมายถึงว่าการทำมาหารายได้เนี่ยถ้ามาจากงานเก่าหรือว่างานเดิมเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงหรือว่า ก็ต้นทุนที่มันหนักขึ้นนะครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าจะหมายถึงต้นทุน ที่หนักขึ้นเรื่องของการวัตถุดิบขนส่งหรือว่าการจ้างแรงงานเองก็ว่าไปแต่ทั้งนี้เอาหู้ดวงก่อนก็ลองวางแผนก่อนนะครับถ้าเป็นใครเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทอาจจะมี รายจ่ายที่มันแฝงจากการทำงานครับรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่า เปิดโรงงานครับเรื่องของภาษีสังคมอยู่พ่องครับแต่ทั้งนี้ก็ หู้ดวงก่อนกับวางแผนล่วงหน้าเขาก็มี รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับเพียงแต่ควบคุมรายจ่ายให้ได้ครับก็มีโอกาสมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ ช่วงนี้ดาวพระอังคารครับออนแอร์นะเรื่องของกูครองใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วครับช่วงนี้ก็พยายาม สื่อสารกันให้หนักอู้คุยกันให้ดีนะครับพยายามใช้เหตุใช้ผล แล้วก็ต้องมาใจอารมณ์นะครับแล้วก็บางท่านก็มีเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมาเข้าใจกันหรือว่าอาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงแล้วอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะจะได้กับเอาใจใส่กันให้หนักนะครับส่วนเจ้าลัคนาราศีตุลผู้ที่ยังโสดนะครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้อิงกับดวงการงานนะครับราชาโชคก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับมีโอกาส จากการทำงานนะครับหรือว่าติดต่อประสานงานหรือว่าเปิดโรงงานแนะนำมาให้รู้จักกันนะครับก็อู้คุยกันได้ครับมีโอกาส ไปกันได้แล้วก็จะได้ก็ต้องเปิดใจแล้วก็ดูจากกันยาวๆครับเพราะว่าดาวของความเป็นคู่ครองมันตำแหน่งอ่อนแอนะครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับเรื่องของ โชคลาภติดนี่นะครับมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวจุลลาภะเรื่องของลาภผลที่ได้รับจากคนอื่นนะครับ วันที่16 มิถุนายนหรือในติดนี้นะครับมายกนายราศีแล้วนะครับมาอยู่ที่เรือนสุภานะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นราชโชคช่วงนี้เลขน้ำโชคก็คือเลขเกี่ยวกับ เกี่ยวกับป่อหรือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นปัจจัยที่คุณเคารพนับถือนะครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของเปิ้ลนะครับ หรือเลข4ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับต้องบอกว่าการงานเนี่ยดีแน่นอนครับมีโอกาสก้าวหน้าครับการเงินก็ยังคงทำมาหารายได้ปกตินะครับเพียงแต่ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้ความฮักโดยรวมถือว่าเอาใจใส่คนเอาใจใส่กันให้หนักนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วคนโสดก็ มีเสน่ห์และมีคนมาถูกใจอู้คุยกันได้ครับ ตอนนี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์นะครับตุลการงานดีมีความสำเร็จและขอให้คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้าความสำเร็จเป็นของคุณ ตลอดปีตลอดไปครับ ราศีพิจิกครับพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ดูตีวาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโชคลาภนะครับในที่นี้เรื่องของวาสนาดูตีดาวพระอังคารครับดาววาสนาของคุณนะครับช่วงนี้ก็ยังอาจจะอ่อนกำลังนิดนึงนะแต่เฉพาะคุณเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นห้องว่าเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์ครับดาวก็ยัง ฟื้นกำลังได้อยู่นะครับแต่ทั้งเนี้ยดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวจุลอริตัวนะครับถ้ามองเรื่องของวาสนาตัวเก่าเนี่ยหมายถึงช่วงนี้อาจจะ บ่สบายอกสบายใจหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าเจ้านายหรือว่าการทำงานเนี่ยครับถ้าเรื่องของตั้งบ้านก็หมายถึงคนเอาใจใส่เรื่องของพ่อแม่นะครับพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ คนอู้คุยกันให้ดีนะครับใจเหตุใจผลให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวจุลอริก็แปลว่า ความอริได้ อ่อนกำลังไปแล้วหมายถึงเรื่องของอุปสรรคต่างๆเรื่องของหน้าที่การงานนะจะลดน้อยถอยลงนะครับเหมาะสำหรับในการ ทำงานทำงานยากๆคุณยากได้นะครับแต่ถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ได้เรื่องของความเป็นอริเนี่ยสุขภาพของคุณ อย่างที่เคยเป็นอยู่ที่มันเป็นหายๆนะครับโรคประจำตัวโรคเล็กๆน้อยๆแต่มันมาหายสักทีมาหายสักเตี่ยเนี่ยไปพบแพทย์พบหมอในช่วงนี้มีโอกาสนะครับจะรักษาได้ถูกกับโรคถูกกับดวงนะครับถูกกับวิชาโหราศาสตร์มีโอกาสหายได้เร็วนะครับ แล้วก็ทั้งนี้สุภาพยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายและการพัฒนาตัวเก่าตัวนะครับช่วงนี้ก็ พยายามพัฒนาตัวเก่าเรื่องของความรู้ความสามารถในการทำงานนะครับมีโอกาสที่จะ ได้รับงานยากๆจากหัวหน้าเจ้านายแล้วเดี๋ยวเรามาขยายตีดวงการงานทำกรรมครับแต่ถ้ามองเรื่องของการพัฒนาเก่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งมาต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับ เรื่องการงานคือดาวพระอาทิตย์ครับช่วงนี้ ก็ยังคงเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีการย้ายราศีนะครับในช่วงวันที่12ถึง14เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเรือนพันธุนะครับช่วงนี้ยังคงดีมีความมั่นคงมีความก้าวหน้านะครับเรื่องของงานนะใครทำงานประจำ งานบริษัทองค์กรเนี่ยถือว่ามั่นคงดีอยู่แล้วนะครับงานมีความโดดเด่นส่วนฝ่ายที่ทำมาค้าขายโดยรวมก็ถือว่า รายได้ก็ยังคงต่อเนื่องครับการขายดีอยู่แล้วนะครับ ลาภผลจากการทำงานเนี่ยช่วงนี้ก็มักจะมาจากเพศตรงข้ามครับถ้าใครทำงานบริษัทองค์กรพยายามร่วมงานหรือว่า พยายามจอยงานกับคนที่เพศเดียวกันนะแก้ไขนะเพศตรงข้ามครับเขาจะช่วยเหลืองานคุณดีนะครับ ใครทำมาค้าขายก็เสนอขายของขายสินค้าบริการเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเสนอครับต่างเพศครับเขามักจะให้ความช่วยเหลือนะให้ความเมตตาเอ็นดูแล้วก็ซื้อของของคุณนะครับ งานใหม่ช่วงนี้ก็ยัง เข้มแข็งนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นราชโชคเนี่ยคืองานใหม่สามารถเริ่มได้นะครับเรื่องของสินค้าใหม่บริการใหม่ก็เริ่มได้นะครับแต่ช่วงต้นอาจจะมีเรื่องของบททดสอบหรือว่าต้องปรับปรุงอยู่พ่องแต่ถ้าผ่าน ไปได้นะคุณก็จะสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะครับเพราะว่าดาวครองตำแหน่งราชโชคเนี่ยถ้าทำมาค้าขายลูกค้ายังช่วยเหลือดีนะครับ แล้วก็เจ้าเรื่องการงานจะง่ายของกำนะครับในวันที่15 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วนะครับมาอยู่ ตีเรือนมรณะนะครับแต่เป็นราชโชคความหมายกับมีสองความหมายครับเรื่องของงานเนี่ยอาจจะ งานยากๆอาจจะมีโอกาสได้ทำงานยากงานที่มันต้องแก้ไขปรับปรุงนะในที่ทำงานอาจจะเป็นงานของคุณด้วยหรือว่าเป็นงานของเปิดโรงงานก็ได้ครับในงานบริษัทองค์กรเนี่ยแต่คุณมักจะได้รับความช่วยเหลือนะครับจาก เปื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต้ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายช่วยเหลือคุณดีครับงานถ้าผ่านไปได้ช่วงนี้คุณก็จะแกร่งขึ้นคุณจะเก่งขึ้นครับ คุณก็จะโดดเด่นนะความดีความชอบก็เป็นของคุณนะครับ แล้วก็ดูที่ดาวแห่งเจ้าเรือนสุภะเนาะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับคือการช่วยเหลือคุณดีนะครับในติดนี้นะญาราศีซีเตียเนาะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับวันที่11 12ก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะครับ13ถึง15ก็มักจะมีเรื่องของงานอาจจะ มีโอกาสได้ไปแก้ไขงานยากๆคือก็เปิดโรงงานหรือว่ามีงานพิเศษจากหัวหน้าเจ้านายให้กับคุณครับก็ทำได้ครับผลงานก็จะโดดเด่นนะเพราะว่าเป็นของตำแหน่งมหาจักรและอุจจาวิราชตัวเองครับงานก็จะเข้มแข็งครับงานผลงานโดดเด่นนะครับใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็หมายถึงว่าถ้าสามารถช่วยในการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้มีโอกาสนะครับได้รับคำสั่งซื้อหรือการเซ็นสัญญาใหญ่ด้วยนะครับมีโอกาสงานเหมางานพิเศษนะครับ แล้วก็วันที่16 17นะครับช่วงนี้ก็ ถ้าทำมาค้าขายก็พยายามเสนอครับลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำก็ได้หรือว่าลูกค้าที่ต่างเพศครับมักจะสนับสนุนคุณดีนะครับ18ถึง19ช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าที่การงานงานบริษัทองค์กรก็พยายามถ้าเสนองานสำคัญสำคัญเนี่ยแนะนำให้เตรียมการให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะเข้าใจกันนะครับกับหัวหน้าเจ้านายนะครับ18ถึง19นะครับทำมาค้าขายช่วงนี้ก็พยายามรักษาฐานลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับเจ้าเรื่องการเงินช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีนะครับยังคงดีนะครับเรื่องของ ตำแหน่งราชาโชคหมายถึงทำมาหาได้ยังคงปกติต่อเนื่องแล้วก็ยังมีโจกนะครับโจกความสำเร็จถ้าทำมาค้าขายนะลูกค้าอุดหนุนลูกค้าช่วยเหลือแล้วก็ซื้อแล้วยังบอกต่อคุณนะครับเรื่องของการเงินโดยรวมถือว่าดีแน่นอนครับแต่รายจ่ายส่วนหนึ่งอาจจะมีครับรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันที่มันหนักขึ้นนะครับเกี่ยวกับครอบครัวตัวแล้วก็ดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนสุภาพไม่ได้ใจเกี่ยวกับส่วนหนึ่งอ่ะการพัฒนาตัวเก่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของเขานั่นแหละครับแต่ทั้งนี้ก็การเงินดีอยู่แล้วครับพยายาม ก๋านเงินส่วนหนึ่งไว้นะครับ คุณก็จะบริหารจัดการรายได้และก็สภาพคล่องได้ดีนะครับ มีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บได้ครับ ดวงความฮักครับ จาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระศุกร์ครับ เจ้าเรือนกู้ครองคนฮักนะครับ ใผตี้มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เป๋นความฮักตี้ดีแน่นอนครับ จ้วยเหลือกั๋น สนับสนุนกั๋น ทั้งก๋านงานและก็ก๋านเงินนะครับ ส่วนคนตี้ยังโสดครับ ดูตี้ดาวพระศุกร์นะครับ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะเนาะ ช่วงนี้ยังคงดีนะครับ ดาวพระศุกร์ก็เข้มแข็ง ก็จะมีโอกาสนะ มีเสน่ห์ แล้วก็มีโอกาสพบฮักจากตางไก๋ หรือว่าก๋านทำงานติดต่อประสานงานตางไก๋กั๋นแล้วเจอกั๋น แล้วก็จะมีเกณฑ์ตี้จะมีอายุนักกว่าคุณตวยนะครับ ก็ลองเปิดใจ๋อู้คุยกั๋นได้นะครับ ดวงโจคลาภครับ จาวลัคนาราศีพิจิก ดูตี้ดาวพระพุธนะครับ เจ้าเรือนลาภะ เรื่องของลาภผลตี้ได้รับจากคนอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาหยิบยื่นหื้อนะครับ ลาภผลลาภลอย ในช่วงติ๊ดนี้นะครับ มาสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนินะครับ ฉะนั้นเลขนำโจคหรือเลขเสริมดวงของคุณในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับแฟนครับ เลขเกี่ยวกับคนฮัก เลขวันเกิด เลขปี๋เกิด หรือเลขอายุของแฟนนั่นแหละครับ ส่วนคนตี้ยังโสดก็คือเลขเกี่ยวกับตั๋วคุณเองนั่นแหละครับ วันเกิด ปี๋เกิด เลขอายุของคุณ หรือเลข 6 ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับ สำหรับจาวลัคนาราศีพิจิก ก๋านงานถือว่าดีนะครับ มีโอกาสเรื่องของงานท้าทายแล้วมีความก้าวหน้านะครับ ก๋านเงินโดยรวมถือว่าดีจะนะครับ มีรายได้เสริมตวย แล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับ ความฮักโดยรวมถือว่าดีนะครับ จ้วยเหลือกั๋นนะครับ คนโสดก็มีโอกาสพบฮักจากก๋านทำงาน หรือว่าจากก๋านเฮียน หรือว่าจากตางไก๋นั่นแหละครับ ใต้นี้ครับ ขอเจิญจวนจาวลัคนาราศีพิจิกพิมพ์คอมเมนต์นะครับ พิจิกดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกู้เรื่องนะครับ หื้อคุณมีดวงดี ทั้งก๋านงาน ก๋านเงิน ความฮัก และก็ดวงโจคลาภเป๋นของคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ